จึงขอเรียนเชิญท่านสุภมิตร ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ ให้เกียรติเป็นประธานมอบเกียรติบัตรแก่ผู้ที่ได้รับการคัดเลือกเป็นวัฒนธรรมวินิตจังหวัดสมุทรปราการ รุ่นเด็ก อายุระหว่าง 6-12 ปีจำนวน 1 รายได้แก่ เด็กหญิงณัชชา เกียรติศรีฟุ้ง โรงเรียนอนุบาลชุมชนบางบ่อ สาขาศิลปะการแสดง รุ่นเยาวชนระหว่างอายุ 13-18 ปีจำนวน 3 ราย ได้แก่ 1. เด็กชายอัศวงรัตน์ อัศรางชัย โรงเรียน รินเวย์อะคาเดมี่ประเทศสหรัฐอเมริกา สาขาศิลปะการแสดง 2. นางสาวพิมนิพา สุธาราพิพัฒน์ โรงเรียนอนุมัธยมวัดด่านสำโรง สาขาหัตถศิลป์และทัศนศิลป์ 3. เด็กหญิงณัฐมนแทนสา โรงเรียนอนุบาลพระสมุทรเจดีย์สาขาศาสนาประเพณีและการละเล่น ขอขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการเป็นอย่างสูงค่ะ
รูปค่ะถ่ายรูปค่ะ